คุณจายเจนนี่ก็ต้องพบกับความช็อกนะครับ ความช็อกกับสิ่งนี้เองนะครับ ผู้คนล้นหลามที่เซียร์รังสิตเขามาทำอะไร ผู้คนล้นหลามมากๆเลยครับ บรรยากาศที่เซียร์รังสิตเช้าวันนี้นะครับ เป็นภาพที่ผู้คนแห่กันมาล้นหลามมากๆนะครับ ข้างล่างก็มีขายของกันไปนะครับ ข้างบนก็มีฉีดยากันไป มีงานโอท็อปที่นี่นะครับ เป็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับ ผู้คนมาถล่มทลายกันครับที่เซียร์รังสิต เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับ
อันนี้เขาจะไว้นี่ก่อนใช่ไหมเขาจะย้าย
ผู้คนล้นหลามจริงๆครับวันนี้ ใครๆก็อยากมาฉีดยากันนะครับ ดูบรรยากาศมุมกว้างกันดีกว่าครับ ว่าผู้คนมากันประมาณไหนนะครับ มีแต่คนอยากมาฉีดยาทั้งนั้นเลยนะครับ ใครบอกว่าคนไทยไม่อยากฉีดยา บรรยากาศบริเวณจุดฉีดยาเข็ม 3 โมเดอร์นานะครับ นี่จะเป็นอีกคิวนะครับ ไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ความเป็นระเบียบเรียบ กลิ่นหอมดีครับอาหารข้างล่างนะฮะ
ตรงนี้นะครับตอนนี้ทำกาแฟมาเพราะว่ารีบเพื่อจะมาเข้าคิวนะครับวันนี้คงไม่ เป็นการใช้เวลามากมายนะครับเพราะว่าเลยว่าวิธีบรรจงและท่านกระเป๋าใส่
บรรยากาศความคึกคักนะครับของเซียร์รังสิตในวันนี้นะครับ
ครับ
เข็มไหนครับเข็มไหนต้องดูดีๆนะครับเดี๋ยวเข้าผิดคิว เข็มสองเดินตรงครับเข็มสอง เข็มสองวัคซีนตัวไหนต้องถามไว้นะครับ ทำไมคิวเขายาวจังแต่จะได้เสร็จแล้วนะครับ จากมีหลายเข็มนะครับก็ต้องเข้าคิวให้ดีนะครับ ก็มีทั้งซีโนฟาร์มแล้วก็มีทั้งโมเดอร์นานะครับ ตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะ ใครก็อยากมาฉีดโมเดอร์นานะครับเข็ม2เข็ม3เข็ม4มากันเต็มไปหมดเลยครับ
ข้อมูลไม่มีในระบบ
ได้ข่าวว่าระบบล่มด้วยครับวันนี้คนเยอะเกินนะครับ ก็อาจจะมีความขลุกขลักเล็กน้อยนะครับเป็นการบริหารจัดการของอบจ.ปทุมธานีนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ห้างเซียร์รังสิตในวันนี้นะครับ จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะครับสำหรับห้างเดอะฮับนะครับซึ่งอยู่ข้างๆเซียร์รังสิตนะครับเป็นทางเชื่อมต่อนะครับ ห้างเซียร์รังสิตก็อยู่บริเวณรังสิตนั่นเองนะครับ ก็จะมีทางเชื่อมนะครับระหว่างเดอะฮับมายังเซียร์รังสิตนะครับ ที่เห็นข้างหน้านั้นคือเซียร์รังสิตนั่นเองครับ อาจจะเงียบๆสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นวันธรรมดานะครับและมีแต่คนมาฉีดยาอย่างเดียว มาถึงที่จอดรถของเดอะฮับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากคุณจะได้ฉีดยาเสร็จเร็วมากนะครับ ก็เลยทำให้ได้ถ่ายมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ